กลุ่มผู้ชุมนุมคอปทเคลื่อนพลประชิดแบรีเออร์บนสะพานมัฆวานไม่พอใจที่ตำรวจเปิดเพลงปลุกใจตำรวจเสียงดังลั่นตั้งแต่เช้าโดยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเตรียมเจรจาขอให้ออกจากพื้นที่เพราะอยู่ในเขตพรบความมั่นคงล่าสุดผู้ชุมนุมยอมถอยกลับที่ตั้งแล้ว ศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ให้ประหารชีวิตพันตรีชานนท์ชินวงศ์หรือเสน็อตในคดียิงตำรวจสืบสวนนครบาลขณะเข้าจับกุมยาเสพติดเมื่อหกปีก่อนส่วนลูกน้องอีกสองคนนั้นยกฟ้อง สน.ท่าข้ามจับกุมนายชัยวุฒิพิทักษ์คุณวุฒิและนายสมยศเกียรติพดุงวงศ์ผู้ต้องหาคดีขับรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋งเพื่อให้เจ้าของลงจากรถแล้วปล้นสารภาพทำมาแล้วกว่าสิบครั้งทั้งลักวิ่งชิงปล้นล่าสุดนำตัวไปทำแผน
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต ซี แอน อี